วันนี้เราจะมาทำโครงไม้ไผ่ไว้ก่อนเนาะเพื่อนๆเริ่มจากการวัดไม้ไผ่กับ กระชังเราก่อนเนาะเพื่อนๆเนาะ ประมาณนี้เราจะตัดไม้ไผ่ก่อนนะคะ ตัดไม้ไผ่ก่อน เอาไม้แบบไว้ก่อนนะเพื่อนๆเนาะ นี่ เอาตัวนี้เป็นแบบ ไม้ไผ่ยังเป็นตะปุ่มตะป่ำต้องเอามีดมา ลิออกให้หมดเนาะเพื่อนๆ อันนี้พอดี สอง ไม้ไผ่ไม่ค่อยตรง นี่เราจะมาวัดไม้นี้ด้วยนะคะทำหลักกั้นด้วย เพื่อที่ตอกไม้ไผ่เนาะเพื่อนๆเนาะ เมื่อกี้คิดไม่ออก ลืม วัดก่อนนะคะ ตรงนี้เราจะใช้ ทั้งหมด8ท่อนเนาะเพื่อนๆเนาะ8ท่อน ตัด ไม้ไผ่ไม่ค่อยแก่เท่าไหร่นะเพื่อนๆ ใช้เวลานานเหมือนกันนะคะทำกระชังแต่ถ้าทำทั้งวันนี้ก็น่าจะเสร็จนะกระชังใบหนึ่งแต่ว่า เราไม่ได้ทำทั้งวันเนาะทำเฉพาะตอนช่วงเช้ากับช่วงเย็นช่วงเช้าก็ทำอย่างอื่นนั่นแหละช่วงเย็นก็ค่อยมาทำเนาะกระชัง ก็ค่อยทำไปนะเพื่อนๆงานเยอะนะ ใช้ท่อนใหญ่นะคะ สำหรับหลัก นี่ ก็จะใช้ไม้แกนประมาณนี้เพื่อตอกตะปูเนาะ จะได้ตอกตะปูได้มีรูนิดนึง ก็จะฝังหลักอย่างนี้ค่ะ ก็ตอกกาดไปอย่างนี้เนาะเพื่อนๆนะ ตัวนี้เป็นตัวหลัก 6 ลำ ทำไมไม่ตรง เฮ้อ เดี๋ยวเอาไม้ใหม่ โอเค ประมาณนี้เนาะฝังหลักไปก่อนเนาะเพื่อนๆ นี่ ใช้เชือกมัดก่อนเพื่อนๆตะปูเราเล็กไปตอกไม่เข้า แล้วก็อีกอย่างนี่หลักก็ขุด ไม่เท่าไม้ไผ่ ต้องซ่อมอีกหน่อยหนึ่งเนาะเพื่อนๆเนาะ ใช้เชือกมัดไว้ก่อนเนาะ ไม่งั้นไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวค่อยเอาตะปูมาตอกเนาะ เสร็จแล้วเพื่อนๆขึ้นโครงไว้เสร็จแล้วนี่ก็ได้ประมาณนี้แหละค่ะแต่ถ้าเกิดว่ามีไม้ไผ่เยอะๆก็ใส่หลายๆแถวก็ได้นะคะใส่สัก 4-5 ลำข้างหนึ่งอ่ะ ก็จะเป็นโครงที่แน่นหนาเนาะเพื่อนๆอันนี้ยังไม่ค่อยแน่นหนาเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาทำอีกวันนี้มืดแล้วค่ะโอเคคลิปหน้าเจอกันค่ะเพื่อนๆคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ